เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดและลงทุนน้อยที่สุดในยุคนี้มันคือคลิปวิดีโอครับ จริงๆเราไม่ควรที่จะลงคลิปใน TikTok ช่องทางเดียว คลิปที่เราทำใน TikTok เนี่ยสามารถเอาไปลงในสื่อช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆได้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่เราจะไปลงและสร้างรายได้ได้ มันไม่ควรมีลายน้ำเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปโหลดคลิปแบบไม่มีลายน้ำไปดูกันเลยครับ มาที่คลิปวิดีโอแล้วกด 3 จุด แล้วเลือกคัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วมาที่ Google ครับ แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาว่า SnapTik กดไป กดเข้าไปอันแรก แล้วให้ทำการวางลิงก์ตรงนี้ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา กดดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ 01 กดติ๊กออก รอสักครู่เห็นไหมครับ แค่นี้ทางแอปเนี่ยเขาก็จะทำการโหลดไปเก็บไว้ที่เครื่องของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ หลังจากที่โหลดเสร็จแล้วกดเปิด นี่เห็นไหม เราก็จะได้คลิปวิดีโอที่ไม่มีลายน้ำเอาไปลงแพลตฟอร์มอื่น สามารถสร้างรายได้ให้เราด้วยนั่นเองครับ คลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ฝากเคาะจอเคาะใจกดแชร์ repost เก็บไว้ในรายการโปรดและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ